พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพังงาไปสัมผัสบรรยากาศกับเส้นทางศึกษาธรรมชาติและน้ำตกโตนไพร อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองจังหวัดพังงาครับ ที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่ ที่สี่น้ำตกโตนไพรอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมือง พื้นที่หมู่ห้าตำบลท้ายเหมืองอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา เป็นจุดท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่ทางอุทยานจัดทำเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติไปสู่น้ำตกโตนไพร ระหว่างทางเดินในระยะทางประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตร จะมีพันไม้ป่าให้ศึกษา สภาพโดยรอบถูกล้อมไปด้วยป่าไม้ที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ เป็นสภาพภูมิประเทศที่ดูแปลกตามองดูคล้ายป่าดงดิบ มีจุดเล่นน้ำและน้ำตกเล็กๆ ระหว่างทาง เมื่อเดินตามทางไปเรื่อยๆ ก็จะพบกับน้ำตกขนาดใหญ่ ที่มีน้ำไหลแรงลงมากระทบกับโขดหินจนเกิดเป็นละออง เป็นภาพที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่มาเที่ยวชมเป็นอย่างมาก ใต้ผิวน้ำก็มีฝูงปลาเพงหรือปลาพวงเป็นจำนวนมาก นับว่าเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามเป็นธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพังงาครับ
ขณะเดียวกันค่ะที่บ้านสองแพรกตำบลสองแพรกอำเภอเมืองพังงาบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคึกคักค่ะซึ่งในแต่ละวันนะคะจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เดินทางมาจากพื้นที่จังหวัดภูเก็ตจังหวัดกระบี่และกลุ่มที่มาพักในพื้นที่จังหวัดพังงาแห่เข้ามาท่องเที่ยวทำกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากโดยกิจกรรมที่เป็นที่นิยมนะคะก็ประกอบด้วยการเล่นโหนสลิงล่องแก่งในคลองแพรกขี่ช้างหรืออาบน้ำช้างและการขับขี่รถ เอ ที วี ในเส้นทางแบบวิบากซึ่งแต่ละกิจกรรมนะคะก็สร้างความสนุกสนานตื่นเต้นแบบเร้าใจค่ะ
ด้านนายเกียรติศักดิ์สันโลหะผู้จัดการบริษัทซีแลนด์แอดเวนเจอร์จำกัดกล่าวว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามามากเป็นมากเป็นพิเศษในช่วงนี้ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวตะวันออกกลางและกลุ่มประเทศยุโรปซึ่งเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแนวผจญภัยซึ่งในแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาทำกิจกรรมมากกว่าวันละห้าร้อยคนครับ